สวัสดีค่ะ ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่าอาถรรพ์ตำนานหลอน ของโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่ตัวเองเคยเรียนกันมาบ้างใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวหลอนๆของมหาวิทยาลัยที่เราเรียนจบมาให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เมื่อหลายปีที่แล้ว เราได้เข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ทางบ้านของเราก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะให้เช่าหอนอกดีๆอยู่ เราจึงต้องเลือกอยู่หอในของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และตั้งแต่เราเข้ามาเรียนที่นี่ เราก็ได้ยินเรื่องผีเรื่องตำนานอาถรรพ์ของรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้มามากมาย ส่วนตัวเราเองก็ได้แต่ฟังแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เพราะเราก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะคะ ในตอนนั้นที่เราไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี อาจเป็นเพราะเราไม่เคยได้เจอกับตัวเองเหมือนคนอื่นๆ แต่เพื่อนที่พักหอในตึกเดียวกับเรา เจอดีกันหลายคนมากๆ รวมถึงเพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งด้วย เพื่อนสนิทของเราคนนี้ ได้ไปพักอยู่ห้องของนักศึกษารุ่นก่อนที่เคยผูกคอตาย ช่วงแรกก็โดนทั้งผีอำและโดนกวนอยู่บ่อยๆ จนหลังๆมา เพื่อนของเราอยู่ไม่ได้ เลยต้องแอบย้ายออกไปอยู่หอนอกกับเพื่อนอีกคน ในระหว่างนั้น เราก็ยังได้ยินเรื่องเล่าตำนานหลอนของมหาวิทยาลัยนี้อยู่ตลอด ทั้งผีในตึกเรียน ทั้งผีในหอพัก แต่เราก็ไม่เคยได้เจอกับตัวเองสักที จนมีอยู่วันหนึ่ง ในวันนั้นพวกเราได้ถูกเรียกเข้าประชุมจากรุ่นพี่ เพราะในวันรุ่งขึ้นจะมีธรรมเนียมประเพณีของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือ ธรรมเนียมวิ่งขึ้นเขา แต่เราไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ ว่าเขาที่พวกเราต้องวิ่งขึ้นไปนั้นชื่ออะไร แต่ธรรมเนียมวิ่งขึ้นเขาของที่นี่ จะตรงกับวันที่ แปด กรกฎาคมของทุกปี ซึ่งแน่นอนว่า ธรรมเนียมนี้ก็มีตำนานอีกเช่นเคย รุ่นพี่เราเล่าให้ฟังว่า ในคืนวันที่ เจ็ด เดือนเจ็ด จะเป็นคืนที่ผีดุที่สุดของหอใน บรรดารุ่นพี่ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย จะกลับมาเยี่ยมน้องๆนักศึกษา รุ่นพี่จึงขอเตือนนักศึกษาปีหนึ่งที่อยู่ภายในหอในว่า ถ้ามีใครมาเคาะประตูห้อง ห้ามเปิดโดยเด็ดขาด ห้องไหนที่มีเตียงว่าง ให้หาป้ายมาแขวนหน้าห้องไว้ว่า ห้องนี้เต็มแล้ว และห้ามเด็กปีหนึ่งออกไปข้างนอกตอนกลางคืนโดยเด็ดขาด เพราะตามความเชื่อจะเชื่อกันว่า ถ้าเด็กปีหนึ่งออกไปข้างนอกตอนกลางคืนของคืนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด จะเกิดอุบัติเหตุหรือมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น แต่เรากับเพื่อนในคณะอีกคนรู้สึกว่า สิ่งที่รุ่นพี่เล่าให้ฟังและเตือนพวกเรา เป็นเพียงแค่เรื่องหลอกให้พวกเรากลัว เพื่อที่จะได้ให้พวกเรารีบเข้านอนกันเร็วมากกว่า เพราะในช่วงเช้า พวกเราต้องเข้าทำเนียมวิ่งขึ้นเขากันอีก เลยกลัวว่าพวกเราจะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะวิ่งขึ้นไปบนเขาได้ พอมาถึงห้องพัก เราและรูมเมทต่างก็แยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวของตัวเอง โดยในห้องพักของเรานั้นมีกันทั้งหมดสี่เตียง แต่พวกเราพักกันอยู่แค่สามคน พวกเราทั้งสามคนก็ไม่ได้เอาป้ายไปเขียนติดไว้หน้าประตูว่าห้องนี้เต็มแล้วตามที่รุ่นพี่บอกหรอกนะคะ เพื่อนคนหนึ่งก็เอาแต่คุยโทรศัพท์กับแฟน ส่วนเรากับเพื่อนอีกคนก็ไม่ได้เชื่อเรื่องที่รุ่นพี่บอกสักเท่าไหร่ เลยไม่ได้มาสนใจอะไรกับเรื่องนี้ จนในคืนวันนั้น ด้วยความที่เพื่อนเรามันนัดเล่นเกมกับเพื่อนต่างคณะที่อยู่หอนอก มันจึงแอบออกไปเล่นเกมที่ร้านเกมออนไลน์ข้างนอก เราจึงเหมือนอยู่คนเดียวในห้อง เพราะเพื่อนอีกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเลย เอาแต่คุยโทรศัพท์กับแฟนจนหลับคาโทรศัพท์ไป เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆ เราก็โทรตามเพื่อนที่ออกไปข้างนอก ให้กลับเข้าห้องมาได้แล้ว เพราะว่าเราจะนอนแล้ว เราไม่อยากตื่นกลางดึกเวลามันกลับเข้าห้องมา เพื่อนคนนั้นมันตอบกลับมาว่า อีกไม่เกินชั่วโมงมันจะกลับมาถึงห้องแน่นอน ในคืนนั้น หอในเงียบสนิท บรรยากาศภายในหอก็ดูวังเวงแปลกๆ คงเป็นเพราะคนอื่นในหอ เชื่อและทำตามที่รุ่นพี่บอกกันมาหมด จนเวลาล่วงเลยผ่านไปครบชั่วโมง เพื่อนเราก็ยังกลับมาไม่ถึงสักที เราจึงโทรตามมันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เราติดต่อเพื่อนไม่ได้เลย อาจเป็นเพราะแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือเพื่อนเรานั้นหมด เราจึงตัดสินใจเข้านอนก่อน ไว้มันกลับมาก็ค่อยว่ากันอีกที แต่พอเมื่อเรานอนไปได้สักพัก ยังไม่ทันจะหลับสนิทดี ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ตอนนั้นเพื่อนอีกคนในห้องเราลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำพอดี มันจึงเปิดประตูออกทันที เพราะคิดว่าเป็นเพื่อนที่ออกไปเล่นเกมข้างนอก แต่เมื่อเปิดประตูออกไปแล้ว เพื่อนเรากลับพบว่าไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตูห้องเลยแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์ตอนนั้นทำให้เรื่องที่รุ่นพี่เล่าให้เราฟังมันแวบเข้ามาในหัวทันที ส่วนเพื่อนเราก็ปิดประตูห้อง แล้วเดินงัวเงียเข้าห้องน้ำไป พร้อมกับบ่นว่าใครมาเคาะประตูเล่นดึกดึกดื่นดื่น ดูเหมือนว่าตอนนี้ มันจะลืมเรื่องที่รุ่นพี่เล่าให้ฟังไปหมดแล้ว ส่วนเราก็ยังเอะใจอยู่อย่างหนึ่งว่า โดยปกติแล้ว เพื่อนเราที่ออกไปข้างนอกมันจะมีกุญแจห้องของมันเอง มันไม่เคยเคาะประตูเรียกเราให้มาเปิดเลยสักครั้ง มันเลยทำให้เรารู้สึกขนลุกแปลกๆ ว่าใครเป็นคนมาเคาะประตูห้องกันแน่ เวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงประมาณตีหนึ่ง เราเห็นว่าเพื่อนเราที่ออกไปข้างนอกกลับมาแล้ว เราจึงถามเพื่อนไปว่า ทำไมติดต่อไม่ได้เลย เพื่อนเราไม่ตอบ เอาแต่นั่งก้มหน้าอยู่ที่ปลายเตียงของมัน ซึ่งพฤติกรรมนี้ดูผิดปกติมาก เพราะปกติมันจะเป็นคนเฮฮาสนุกสนาน ขี้เล่นและชอบแกล้งเพื่อนๆเป็นประจำ ด้วยความสงสัย เราจึงเปิดไฟหัวเตียงเพื่อที่จะพูดคุยกับมัน แต่พอมันเงยหน้าขึ้นมา เราพบว่ากะโหลกศีรษะซีกหน้าของมันยุบเข้าไป อีกทั้งยังมีเลือดไหลออกมาเยอะมากๆ เราเห็นอย่างนั้นจึงตกใจและกรี๊ดออกมา แต่นั่นทำให้เรารู้ว่าทั้งหมดที่เราเห็นเป็นเพียงแค่ความฝัน ตอนนั้นเรารู้สึกใจคอไม่ดี เลยพยายามติดต่อเพื่อนอีกครั้ง และครั้งนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม เราไม่สามารถติดต่อเพื่อนได้ แต่แล้วจู่ๆ ตอนนี้เสียงประตูห้องก็ถูกเคาะขึ้นอีกครั้ง เราพยายามปิดปากให้เงียบที่สุด แล้วค่อยๆมองลอดใต้ช่องเล็กๆด้านล่างประตู ว่ามีใครยืนอยู่หน้าห้องหรือไม่ เรามองแล้วก็จำได้ว่า รองเท้าของคนที่ยืนอยู่นอกห้องนั้นเป็นของเพื่อนเรา เราจึงถามออกไปว่า ใช่เพื่อนเราไหม เพื่อนเราก็ตอบกลับมาว่า ใช่ ช่วยเปิดประตูให้เราหน่อย พอเราเปิดประตูห้องให้มันเข้ามา ตอนนั้นก็มีเสียงหมาหอนรับต่อกันเป็นทอดๆ จนเราบอกเพื่อนให้รีบเดินเข้ามาเร็วๆ เพราะทั้งบรรยากาศทั้งเสียงหมาหอนในตอนนี้ มันทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวไปเสียหมด พอเพื่อนเราเข้ามาถึงในห้อง เราก็บ่นกับมันว่าทำไมถึงกลับดึก แล้วทำไมติดต่อไม่ได้เลย เพื่อนเรามันไม่ตอบ เอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตาร้องไห้อย่างเดียวจนเราตกใจ เราเห็นอย่างนั้น เลยไปปลุกเพื่อนอีกคนให้ตื่นขึ้นมา เพื่อช่วยกันปลอบใจและถามมันว่ามันเป็นอะไร แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราก็แทบไม่ได้คำตอบอะไรจากมันเลย มันบอกแค่ว่า ถึงแม้พวกเราจะรู้จักกันไม่นาน แต่อย่าลืมกันนะ มันมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถเรียนต่อกับพวกเราได้ มันต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่มันจะมารับ พอมันพูดประโยคนี้จบ มันก็ขอตัวออกไปข้างนอก ในขณะนั้นเอง เพื่อนเราอีกคนนึกขึ้นได้ว่า เพื่อนเราคนนี้พ่อแม่เสียชีวิตกันไปหมดแล้ว และมันโตมากับครอบครัวของป้า พวกเราสองคนรู้สึกแปลกๆกับเรื่องนี้ จึงรีบเดินตามเพื่อนคนนั้นออกไป แต่เราก็ไม่เจอเพื่อนคนนั้นแล้ว ประจวบเหมาะกับตอนนั้น รุ่นพี่ของเราโทรเข้ามาถามว่า พวกเราอยู่ที่ไหนกัน อยู่ที่หอกันอยู่หรือเปล่า เราก็ตอบไปว่า อยู่ที่หอ แต่เพื่อนเราอีกคนนึงเดินออกไปข้างนอกเมื่อกี้ จะตามไปก็ตามไปไม่ทัน รุ่นพี่เราจึงบอกให้พวกเรากลับเข้าไปในห้อง พี่มีเรื่องจะคุยด้วย พอเราเดินกลับมาถึงห้อง รุ่นพี่ก็ถามเราว่า ตอนค่ำมีเพื่อนคนหนึ่งในห้องออกไปข้างนอกใช่ไหม เราตอบไปว่าใช่ มีเพื่อนคนหนึ่งแอบออกไปข้างนอก เพิ่งกลับเข้ามาเมื่อกี้ เข้ามาถึงห้องก็ร้องไห้แล้วออกไปข้างนอกอีกแล้ว พวกเราก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร รุ่นพี่จึงตอบกลับมาว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะเพื่อนของเราถูกรถชนเสียชีวิตเมื่อตอนเกือบเกือบเที่ยงคืน จะกลับเข้ามาเมื่อกี้ได้ยังไง พอพวกเราสองคนได้ยินอย่างนั้น ก็พยายามยืนยันกับรุ่นพี่ไปว่า เพื่อนเพิ่งกลับมาเมื่อกี้จริงๆ เพิ่งเจอตัวเป็นๆกันอยู่เมื่อกี้เลย พี่อย่ามาแกล้งพวกหนูกันแบบนี้สิ ทางรุ่นพี่ก็ยังยืนยันหนักแน่น ว่าเพื่อนของเราโดนรถชนเสียชีวิตระหว่างเดินข้ามถนนเพื่อที่จะกลับเข้าหอพัก ตอนนี้รุ่นพี่บางส่วนที่ไปโรงพยาบาลต่างยืนยันแล้วว่า ผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนของเราจริงๆ สภาพศพถูกรถชนจนกะโหลกศีรษะยุบไปแถบหนึ่ง ตอนนี้ขอให้เราอยู่แต่ในห้อง ทำใจดีๆ เดี๋ยวจะให้รุ่นพี่บางคนไปอยู่เป็นเพื่อน เราจึงกลับมานั่งคิดดูว่า ความฝันก่อนหน้านี้ที่เราฝัน ในฝันนั้นเพื่อนเราก็มีศีรษะที่บุบยุบเข้าไปเหมือนที่พี่เขาบอก นั่นคงเป็นเพราะเพื่อนมาเข้าฝันเราให้ได้รู้ ก่อนที่มันจะกลับมาหาเพื่อร่ำลาด้วยตัวเอง พอเพื่อนของรุ่นพี่มาถึง เราจึงได้รู้ว่า ทุกเรื่องที่พี่ๆเขาเล่ากันมานั้น มันไม่ใช่เรื่องที่พี่เขาแต่งขึ้นมาหลอกพวกเรา แต่เป็นเรื่องจริงที่บอกต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเกือบทุกรุ่นก็ต้องได้เจอกับอาถรรพ์และประสบการณ์หลอนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดกันแทบทั้งนั้น ถึงตอนนี้แล้ว ใครจะคิดล่ะคะ ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ มันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทคนแรกในรั้วมหาวิทยาลัยของเรา จากทีแรกที่เราไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ แต่หลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น ทำให้เราเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าตำนานอาถรรพ์และเรื่องผีนั้น มีอยู่จริง สุดท้ายนี้ ทางรายการขออุทิศบุญกุศล ให้กับดวงวิญญาณทุกดวงที่ได้กล่าวถึงมาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปจบแล้ว ฝากผู้ชมผู้ฟังกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ได้รับชมรับฟังคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานชั่วโมงเล่าผีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ